ไปเริ่มต้นกันที่สำหรับการเตรียมจัดการอุปสมบทภิกษุหมู่นะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะโดยเมื่อวานนี้ที่วัดมหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะดร.ไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมด้วยพระปลัดดร.พลกฤษกัลยาณธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งค่ะได้ร่วมการแถลงข่าวโครงการอุปสมบทหมู่พระภิกษุ
ค่ะ
แปดสิบเก้า รูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะโดยทางด้านพระปลัดพลขออภัยค่ะโดยทางด้านพระปลัดดร.พลกฤษกัลยาณธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งบอกว่าการบวชในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นจากการที่จังหวัดสงขลาร่วมกับอำเภอหาดใหญ่เทศบาลนครหาดใหญ่และก็วัดหาดใหญ่ในรวมไปถึงอีกหลายภาคส่วนค่ะได้ร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนค่ะได้เข้าร่วมอุปสมบทเพื่อบำเพ็ญปฏิบัติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกด้วย ซึ่งสำหรับการบวชในครั้งนี้นะคะจะมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ที่วัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในโดยจะมีกิจกรรมที่สำคัญสำคัญเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าตั้งแต่การเปิดรับสมัครให้มีประชาชนนะคะลงทะเบียนสำหรับการเข้าร่วมอุปสมบทปรากฏว่ามีประชาชนค่ะที่เป็นชายไทยสมัครเข้ามานะคะที่จะร่วมอุปสมบทแล้วจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ค่ะ
ซึ่งเกินกว่าเป้าที่ทางวัดเนี่ยนะคะและก็คณะกรรมการได้กำหนดไว้ในตอนแรกเพียงแค่ แปดสิบเก้า รูปเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่จะกำหนดจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะจะมีพิธีโกนผมบวชนาคโดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเป็นประธานวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะจะมีพิธีอุปสมบทพร้อมกันที่วัดหาดใหญ่ในนะคะโดยมีพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานวันที่ สอง ธันวาคมค่ะจะมีพิธีฉลองพระที่บวชใหม่โดยมีนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานจากนั้นในวันที่ สี่ ธันวาคมจะมีการนำพระภิกษุที่บวชใหม่ไปจำวัดภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อที่จะเตรียมเข้าร่วมพิธีในวันที่ ห้า ธันวาคมเพื่อนำพระที่ร่วมอุปสมบททั้ง สาม อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะก็คืออำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาแล้วก็อำเภอนาทวีนะคะไปร่วมกิจกรรมสวดเจริญพระพุทธมนต์ที่บริเวณพระพุทธมงคลมหาราชบนเขาภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ จากนั้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมค่ะ จะมีการนำพระภิกษุนะคะที่ร่วมอุปสมบทไปบริเวณพระบรมมหาราชวัง เพื่อร่วมพิธีเคารพพระบรมศพด้วย และก็วันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคม ก็จะมีพิธีลาสิกขาบทพระภิกษุทั้งหมดที่ร่วมอุปสมบทนะคะ ซึ่งทางด้านของพระปลัดดรพลกฤษกาลยานธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งบอกค่ะว่าพระภิกษุนะคะที่เข้าร่วมอุปสมบทในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการประพฤติปฏิบัตินะคะตามระเบียบของการเป็นพระในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะมีการนำพระภิกษุเหล่านี้ค่ะ ออกรับบิณฑบาตตามจุดต่างๆ ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ โดยที่จะไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะว่าพระทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รูปเนี่ยจะไป บิณฑบาตตามเส้นทางไหนบ้าง ซึ่งก็บอกว่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนที่หลายคนอาจจะต้องแบบมาเตรียมการสำหรับการนำสิ่งของไปใส่บิณฑบาตในตอนเช้า ท่านบอกว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่สะดวกจิตศรัทธา แต่ว่าการที่ออกไปเปิดรับบิณฑบาตนี่ก็เพื่อที่จะให้พระภิกษุเหล่านี้ค่ะได้ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบของการเป็นพระทางพระพุทธศาสนา ยังไงก็วันที่ สามสิบ นี้จะได้เห็นนะคะว่าการปลงผมของนาคทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน เพื่อเตรียมการอุปสมบทนี่จะยิ่งใหญ่แค่ไหนด้วย
ค่ะ